วันนี้จะพามากินเมนูใหม่ร้านบอนชอน ไก่ทอดเกาหลีที่เผ็ดที่สุดตั้งแต่บอนชอนเคยทำมา
อืม ทุกคนมันกรอบขึ้นจริงๆด้วย เผ็ดเลยอ่ะร้อยค่ะ อืม น่าจะกรอบมากเลยอ่ะ อืม อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาคือดีอยู่แล้ว ทุกรอบที่มาก็ต้องสั่ง ตรงนี้คือจุดร้อยที่สุดของการกินไก่
รีรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะทุกคนคะตอนนี้หนูหรี่อยู่แถวทาวน์อินทาวน์นะคะ วันนี้เราจะมาลองเมนูใหม่ของบอนชอนกันทุกคน บอกเลยว่าถ้ามีเมนูใหม่ของบอนชอนมาไรเนี่ยหนูหรี่ต้องมาลองทันทีเลย
นี่นะคะกินบ่อยจนบอนชอนต้องส่งจดหมายเชิญมาเลยจ้า
เขาก็จะมีที่แน่ๆก็คือเขาบอกว่าเป็นเมนูที่เผ็ดที่สุดเท่าที่บอนชอนเคยทำมาแล้ว ชื่อเมนูว่า Crispy Chicken นะจ๊ะเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะที่บอนชอนค่ะพร้อมเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูรีนะคะเดี๋ยวเราจะไปลองกันค่ะว่ามันจะฟินแค่ไหนนะคะนี่อันนี้จะเป็นสาขาทาวน์อินทาวน์นะคะ เอ่อเขาเรียกว่าสาขาเดอะซีนทาวน์อินทาวน์นะคะก็จะอยู่ชั้นสอง เขาก็จะมีมาตรการต่างๆนะคะ ตอนนี้นั่งกินที่ร้านได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเมนูไม่ของบอนชอนมาอยู่หน้านูรีเลยนะคะมาดูนี่เลยนี่โอ้อันนี้คือเป็นแบบไก่พร้อมกรอบฟินจะมีทั้งหมดสองเมนูด้วยกันนะคะนี่เห็นไหมไก่เผ็ดที่แบบว่าบอนชอนไม่เคยทำมาก่อนเลยเผ็ดที่สุดที่บอนชอนเคยมีมาชื่อเมนูว่า Hot Buldak นะคะทุกคนนี่ต่อไปนะคะอันนี้ White Lava ค่ะทุกคนจะมีไซส์ S แล้วก็ไซส์ M นะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะจะมีพวกกุ้งดองพวกแบบมันปูข้าวมันปูต่างๆที่หนูชอบกินนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าค่ะมา นี่ทุกคน Hot Buldak นะคะรสพริกเกาหลีเนี่ย น้ำลายแตะไหม ร่อยร่อยเวอร์ อืมอืม ทุกคนมันกรอบขึ้นจริงๆด้วยมันกรอบกว่ากรอบกว่าบอนชอนที่เคยกินอันเก่าอ่ะแล้วก็รสชาติของพริกเกาหลีเนี่ยมันจะมีความเผ็ดตอนต้นเผ็ดเลยอ่ะเผ็ดแต่แบบเป็นเผ็ดที่แบบว่ากินได้แล้วก็มันจะมีความแบบหวานปลายๆร้อยค่ะมา อืม อืม ดี ใครอยากกินบัวนึ่งมาเลย อืม อืม ตรงนี้คือตรงโอ๊ย ป้าบอกว่าไม่ได้เผ็ดมาแต่ก็ ก็คือเผ็ดกว่าบอนชอนปกติที่เคยกินอ่ะเออเมนูนี้เนาะตรงนี้คือจุดร้อยที่สุดของการกินไก่ อืม อืมดี ร่อยเข้มข้นมาเลยทุกคนรสชาติจะมีความแบบเผ็ดเผ็ดตอนต้นเลยแล้วก็ปลายปลายมันจะหวานเฮ้ยสักชิ้นดูพริกเกาหลีดิที่แบบเขาราดมา น่ากินมากเลยตอนนี้นะคะมีขายทุกสาขาเลยนะคะยกเว้นสาขาสนามบินสุวรรณภูมิกับสาขาสนามบินดอนเมืองยังไม่มีขายนะคะแต่สาขาอื่นคือไปตามกันได้เลยนี่ ดี อร่อยคนที่ชอบกินเผ็ดอยู่แล้วน่าจะชอบมาก ขอกินเหมือนเหมือนกินส้มตำอ่ะ เนี่ย อืม อันนี้คือเมนู White Lava รส honey yogurt มาดูชิ้นนี้ก่อน เขาจะแบบ ราดเป็นซอสคล้ายๆแบบ honey yogurt ก็คือไม่ต้องคล้ายแหละก็คือซอส honey yogurt เลยแหละนะน่าจะกรอบมากเลยอ่ะ อืม อืม ดีนะ คือแตกต่างกันเลยอ่ะฮะ อืม อร่อยเวอร์รสชาติมันจะแบบ หอมหอมหวานหวานแบบแล้วก็มีความแบบเปรี้ยวแกมแกมนิดนิดอ่ะทุกคนเราไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดนะเปรี้ยวแบบหวานหวานแกมแกมกับเปรี้ยวเปรี้ยวผสมผสมกันอ่ะเออก็คือหวานอมเปรี้ยว <laughs> แล้วก็ที่เขาราดเนี่ยมันเหมือนเป็นโยเกิร์ตอ่ะทุกคนมันเป็นแบบรสชาติโยเกิร์ตอ่ะโยเกิร์ตรสแบบน้ำผึ้งอ่ะโยเกิร์ตที่มันเปรี้ยวๆแล้วมีใส่น้ำผึ้งเข้าไปอ่ะคือพันนั้นเลยแบบนั้นเลยแล้วก็กินกับไก่กรอบๆคือหนังกรอบมากกรอบกว่าที่เคยกิน อืม จะมีความแบบกินแบบชิลๆง่ายๆสบายๆแต่อันเนี้ย โดยส่วนตัวนะ น่าจะดูแต่ว่านูรีชอบกินแพทอืม ดูพริกอีรัตเยอะมาก อืม ทุกคนไซส์ M เลยนะคะราคาสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น ได้กี่ชิ้นได้เยอะมากมันแบบเข้มข้นมากๆเลยอ่ะซอสเขาอะซอสพริกอะจะมีไซส์ M กับไซส์ S แล้วก็จะมีแบบไซส์ M ที่แบบว่าผสมกันใครที่แบบว่าอยากกินทั้งสองอย่างแต่ไม่อยากกินแบบเยอะเกินก็ผสมกันได้ก็จะเป็นแบบไซส์ M นะคะ ตรงนี้คือเรื่องของการกินไก่ทอด อืม มันดีอ่ะ หอมซอยญี่ปุ่นเนี่ย กินกุ้งดองบ้าง ดูดีมากี่ครั้งนอกจากจะสั่งไก่แล้วนะ ก็ต้องสั่งกุ้งด้วย เหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมอีกสักตัว <laughs> เป็นกุ้งดองที่มีความแบบเค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆลงตัวมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาคือดีอยู่แล้ว อืมปังมากข้าวห่อมันปูสาหร่าย อันนี้ก็ครั้งก่อนก็มากินแบบทุกรอบเลยอ่ะทุกรอบที่มาก็ต้องสั่ง ห่อแบบนี้ ร่อยๆเว้ย เวลากินนี้เพชรเดี๋ยวก็มากินหลบไปนี่เปรี้ยวๆหวานๆก็จะแบบว่าลบเพชรได้ดีเลย อืม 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 ที่สุดบอนชอนเนี่ย เขาสรรหาเมนูใหม่มาบ่อยมากทุกคนคือแล้วแบบเราเป็นสาวกบอนชอนอยู่แล้วถ้าเกิดว่าใครดูคลิปก็คือรู้เลยว่าเป็นสาวกบอนชอนก็จะต้องตามมารีวิวเมนูใหม่ทุกครั้งที่เขาออก ตอนนี้ชิ้น ร้อยอ่ะ หนังคือกรอบกรอบสมชื่อไก่กรอบฟอม ฟร้อมฟอมไก่กรอบพร้อมฟิน ไก่พร้อมกรอบฟิน เออกินแล้วสดชื่นมาก ถึงว่ามันกรอบกว่าปกติมันกรอบกว่าแบบที่เคยกินอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้แอบถามพนักงานเขาบอกว่าเป็นแป้งสูตรใหม่ด้วยที่เพิ่งเคยทำในเมนูสองเมนูนี้ครั้งแรกนะ กรอบจริงกรอบแบบ กรอบร้อยอ่ะอันนี้ชอบมาก ชอบมากจริงเป็นคนชอบกินแพ็ค ปังปุ ริ เย่ น่ากินไหม กินกันต่อฟินฟินค่ะ เพิ่งรู้สึกตัวรู้ไหมใส่ถุงมือข้างเดียวค่ะเขาให้มาสองข้าง
เออแล้วจึงจะนี้ยุ่มย่ำ
มาข้างนี้ก็คือหยุมหยาง เหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยอ่ะ ทันไหมยังทันไหม ไม่น่าทันทันก็ได้ ไม่ทันก็ต้องทัน แต่ว่าตอนนี้นะหายไปเยอะมากเดี๋ยวแผดกล้องให้ดู เนี่ย ไก่ Hot Buldak รสพริกเกาหลีนะคะ ก็เหลือแค่สามชิ้นแล้ว แล้วก็ ต้นหอมก็คือหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตามสไตล์นะคะ หนูหรี่ชอบกินเผ็ดก็ถือว่าหมดไปเยอะ กุ้งก็คือหมด รู้เลยว่าชอบกินจริงๆ ใครที่แบบว่าชอบกินแบบว่าไก่เผ็ดๆก็เมนูนี้เลย เผ็ดจริง เผ็ดตั้งแต่แบบกัดเข้าไปคำแรกเลย เริ่มเผ็ดแบบแต่มันเผ็ดแบบกลมกล่อมทุกคนไม่ได้เผ็ดแบบ ปี๊ดอะไรขนาดเผ็ดที่สุดเท่าที่บอนชอนเคยทำมาสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้หนูหรี่ด้วยนะคะ อ๋อ ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกที่จะมากินที่ร้านก็สั่งพวกแบบแอปสั่งอาหารต่างๆ ก็น่าจะมีนะคะ เกือบทุกแอปเลย foodpanda LINE MAN อะไรต่างๆ ก็น่าจะมีนะคะรีบไปนะคะ บ๊ายบาย อุ๊ย กินต่อรีรีนูรีรีนูรีรีนูรีนูรีนูรี เปิดการแสดงเปิดวงกัน
รีรีนูรีรีนูรีรีนูรีนูรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์